โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกครั้งครับ ก็สำหรับตอนนี้patch ล่าสุดของเกม AFK Journey ก็ได้อัปเดตลงเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูคอนเทนต์ที่อัปเดตเข้ามาใหม่กัน ว่าล่าสุด AFK Journey เนี่ยมันมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดนะครับ นั่นก็คือกิจกรรม crossover ต่อไป โดยรอบนี้เป็นเรื่องที่ดังมากๆเพื่อนๆ นั่นก็คือ Delicious in Dungeon นะครับ หรือว่าดันเมชินั่นเองนะ ที่สำคัญ patch วันนี้เนี่ยมีตัวละครใหม่อัปเดตพร้อมกันถึง 2 ตัวเลยครับ ก็เดี๋ยวในวันนี้ครับผมจะมาบอกเพื่อนๆนะว่าทั้ง 2 ตัวที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันน่าเปิดมากน้อยขนาดไหนด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นใครที่พลาดคลิปที่แล้วนะครับ ผมขอให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เป็น trailer เปิดตัวกิจกรรม crossover ที่จะมาในวันที่ 28 พฤศจิกาหรือว่าปลายเดือน 11 ที่จะถึงนี้นะครับ อ่ะก็มาดูคลิปเปิดตัวกันอีกทีนะครับเผื่อใครที่พลาดคลิปที่แล้วนะครับ บอกเลยว่าแอนิเมชันทำดีจัดเพื่อนๆดูโอ้โหอาหารก็ <laughs> น่ากินอยู่นะ <laughs> น่ากินไหม ได้อยู่นะ เอาจริงผมชอบแอนิเมชันมากเลยอะตัวละครที่มานะครับจะมีทั้งหมด
私が
2 ตัวด้วยกันเท่าที่ทราบตอนนี้นะ ตัวแรกนะครับ Tier S จะเป็นนักเวทเอลมาซิลนะครับ
まとめて片付けてあげる。
ส่วนอีกหนึ่งตัวแน่นอนก็จะเป็นพระเอกนะครับโอ้โหท่าไม้ตายสวยมาก นั่นก็คือไลออสนะครับ จะเป็นตัวละคร Tier A ครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าอิงจากกิจกรรม crossover คราวก่อนเนี่ย ตัวละครที่มาเนี่ยก็มีเพียง 2 ตัวนะครับ เพราะงั้นโอกาสที่จะมาเพียง 2 ตัว เรียกได้ว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะ แต่ในแอนิเมชันตอนที่วิ่งกันมันก็ครบ 4 ตัวอยู่นะเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะเนี่ย1 2 3 4 นะครับ เพราะงั้นใครที่อยากเพิ่มความ hype เพิ่มความอินเนี่ยก็สามารถไปลองไล่ดูดันเมชิเตรียมกันไว้ก่อนได้นะครับ กลับมาที่ข้อมูลอัปเดตนะครับสำหรับ patch ล่าสุดรอบนี้ ตัวละครที่มาใหม่เนี่ยมี 2 ตัวเพื่อนๆ ตัวแรกก็คือนาซิกนะครับตัวนี้เลยบอกเลยว่าโคตรเท่นะ ในเรื่องก็เท่มากๆด้วยเหมือนกันนะครับ ใครที่ยังเล่นในเรื่องไม่จบ อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะ เพราะตอนนี้เนี่ยมันมีเปิด quest ใหม่เพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับ patch นี้นะ ส่วนอีกหนึ่งตัวที่มาเนี่ยก็จะเป็นไม่ใช่ตัว pick up ครับ จะเป็นตัวละครแสงมืด เพื่อนๆก็สามารถมาเลือกเพื่อที่จะสุ่มได้เลย จะเป็นน้องเมฮิรานะครับ ในส่วนของความน่าเปิดนะครับเมฮิราเนี่ยจากที่ผมดูเหมือนว่าตัวละครตัวนี้นะครับจะเป็นตัวละครสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรอะสำหรับ
うん。
PVP เพื่อนๆ ใครที่เป็นสาย
もっとこっちにいらっしゃい。
PVP นะครับแล้วก็มีงบหรือว่าเหล่าวันทั้งหลายเนี่ยก็สามารถมาเปิดเมฮิล่าเอาไปเล่นกันได้นะ ผมเชื่อว่าตัวน้องเนี่ยน่าจะได้ใช้งานแน่นอนนะครับ แต่สำหรับผู้เล่นสายฟรีนะครับสาย value ตัวนี้ผมมองว่าเพื่อนๆควรจะข้ามไปก่อนนะ ก็สำหรับเมฮิล่าตัวนี้นะครับจะเป็นตัวละครที่มี CC เฉพาะทางด้วยเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถคร่าวๆนะครับ เริ่มจากท่าไม้ตายครับเมฮิล่าจะสามารถสร้าง damage ให้กับศัตรูทั้งหมดในพื้นที่หลายครั้งนะครับ แล้วก็ทำให้ ติดหลงเสน่ห์ได้ครับโดยความสามารถหลงเสน่ห์เนี่ยจะทำให้ unit ที่ติดสถานะนี้โจมตีพวกเดียวกันเองนะระยะเวลาเนี่ยก็จะอยู่ 3 วิด้วยกันนะครับส่วนอันต่อมาครับแส้สุขสันต์นะครับเมฮิล่าจะฟาดแส้ใส่ unit ทั้งหมดทั้งเพื่อนแล้วก็ศัตรูเลยนะในด้านโค้งแนวหน้านะครับสำหรับศัตรูเนี่ยก็จะเสีย HP นะครับส่วนพวกพ้องที่โดนก็จะได้รับความไวเพิ่มเติมนะเหมือนเคี่ยนเร่งปฏิกิริยาอะไรแบบนี้นะครับเอาจริงก็ดูท่าเอฟเฟกต์เหมาะกับ succubus อยู่นะส่วนท่าต่อมาครับมายาล่อลวงเมฮิล่าจะสามารถดึงดูดศัตรูทั้งหมดไปยังตำแหน่งที่กำหนดได้นะครับแล้วก็โฟกัสชิโร่นะครับทุกครั้งที่การรักษาโดยรวมเมฮิล่าได้รับถึงจำนวนที่กำหนดพลังโจมตีของเธอจะเพิ่มขึ้นนะครับต่อมาอาวุธประจำตัวครับเมฮิล่าจะเรียกวอยลิงที่โจมตีศัตรูอย่างต่อเนื่องนะครับและเมื่อเธออยู่ในอันตรายเธอจะสามารถสละลูกสมุน1ตัวเพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่สามารถถูกเล็งเป็นเป้าหมายชั่วคราวแล้วก็จะฟื้นฟู HP ได้นะซึ่งความสามารถนี้เนี่ยก็คือเป็นความสามารถการตายของเธอนั่นเองเพื่อนๆแล้วก็สุดท้ายครับพลังเพิ่มพูนจะเพิ่ม damage ที่ศัตรูได้รับเมื่อถูกหลงเสน่ห์หรือถูกมนต์สะกดโดยเมฮิร่านะครับอ่ะก็มาลองดู ความสามารถของเมฮิร่าซะหน่อยนะนี่ครับ เนี่ย โอ้ฟาดแซ่นะครับพวกฟองก็เร็วตีเร็วขึ้นนะครับเอาจริงเนี่ยผมว่ามัน เหมาะแก่การ PVP มากเพื่อนๆตัวละครตัวนี้นะ แต่แสงมืดตัวละคร PVP เนี่ยมันก็ต้องบอกว่าเหมาะกับคนมีงบด้วยนะครับเพราะถ้าจะให้เก่งเนี่ยมันก็ต้องเปิดดันตัวละครให้อยู่ tier สูงๆนะอ่ะแล้วก็ต่อมาครับตัวละครที่น่าสนใจสำหรับอัปเดตรอบนี้จริงๆเนี่ยผมว่าคือตัวนี้เพื่อนๆนาสิกครับสำหรับนาสิกนะครับบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับคะแนนล่าสุดของเขาได้อยู่
どこまでも追いかけるぞ。
S ทั้ง3 rank เลยเพื่อนๆสำหรับโหมดที่ได้ S เนี่ยก็จะมี 1 AFK Stage นะครับ 2 PVP แล้วก็ 3 โหมดสู้กับบอสนะครับสำหรับนาสิกนะครับความสามารถท่าไม้ตายจะทำเครื่องหมายใส่ศัตรูให้เป็นเหยื่อนะครับแล้วก็เมื่อใช้ skill นี้จะขว้างหอกเพื่อกระตุ้น stack ฉีกขาดเฮ้ยเดี๋ยวนะความสามารถนี้ผมว่าคุณปาหอกเก็บ stack นะครับแล้วก็ท่าไม้ตายเนี่ยระเบิด stack นะท่าถัดมาครับเมื่อนาสิกโจมตี critical นะครับด้วยการขว้างหอกเขาจะสร้างสถานะฉีกขาดบนศัตรูที่โดนนะครับนี่ไง stack ของนาสิกนะซึ่งศัตรูที่ฉีกขาดนะครับจะได้รับ damage ทุกครั้งที่พวกเขาใช้ท่าไม้ตายด้วยนะครับท่าต่อมาจู่โจมสับหลีกนาสิกจะขว้างหอกใส่ศัตรูที่มีค่าการรักษาสูงสุดนะครับสร้าง damage ทำให้พวกเขาถูก stun แล้วก็ลดการรักษาของพวกเขานะครับโหเดี๋ยวนะตัวตัด heal นี่ตัวตัด heal เลยนะส่วนโฟกัสฮีโร่นะครับนาสิกจะเพิ่ม cri ของตัวเองแล้วก็จะได้รับ cri เพิ่มเติมหลังจากสร้าง stack ฉีกขาดถึงจำนวนที่กำหนดนะครับอาวุธประจำตัว unit พันธมิตรจะมีโอกาสสร้าง stack ฉีกขาดทุกครั้งที่พวกเขาสร้าง damage ให้กับเหยื่อของนาสิกนะครับแล้วก็สุดท้ายพลังเพิ่มพูนทุกครั้งที่นาสิกโจมตี critical การโจมตีนั้นจะได้รับ boost damage cri เพิ่มเติมครับก็อย่างที่บอกไปครับตัวละครตัวนี้เนี่ยคะแนนถือว่าดีมากเพื่อนๆแล้วในปัจจุบันบอกเลยว่านาสิกเนี่ยมันเป็นตัวที่
どこまでも追いかけるぞ。
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ในทีมที่ดีที่สุดสำหรับตีบอสรายสัปดาห์ตัวหนึ่งด้วยเพื่อนๆโดยบอสตัวที่ว่าเนี่ยก็คือทาราซานะครับตัวนี้เลยเพื่อนๆเนี่ยถ้าลองดูนะครับคะแนนสูงสุดเนี่ยก็จะเป็นคนที่ใช้นาสิกนะก็ถ้าพูดมาถึงตรงนี้นะถามว่านาสิกน่าเปิดไหมบอกเลยว่าน่าเปิดนะครับแต่ถ้าใครที่มีเพชรไม่เยอะนะครับถามว่าข้ามได้ไหมเอาจริงผมว่านาสิกเนี่ยข้ามได้นะเพื่อนๆมันไม่ถึงกับเป็นตัวละครที่แบบมี mechanic พิเศษที่ขาดไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ถ้าเป็นไปได้เปิดทิ้งไว้ดีไหมผมคิดว่าดีนะครับสำหรับนาสิกนะเพราะซีซั่นหน้าเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ใช้นะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือบอสตอนจบซีซั่นนาสิกเนี่ยได้ใช้แน่ๆนะเพราะงั้นตรงนี้เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าจะเปิดหรือว่าจะข้ามสำหรับนาสิกนะสำหรับตัวผมเนี่ยบอกเลยว่าเดี๋ยวจะมาเปิดแน่นอนนะครับส่วนตัวถัดไปนะครับที่จะมาเนี่ยก็คือเชดวิงเพื่อนๆตัวนี้เลยนะครับจะเป็นเผ่าเกรฟบอลนะครับ Tier A ก็สำหรับใครที่ชอบน้องนะครับตัวน้องเนี่ยรู้สึกว่าจะมาในวันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับแล้วก็ถัดมาครับสำหรับอัปเดตที่มาในรอบนี้นะครับรอบนี้เนี่ยมีทั้ง quest เสริมใหม่รวมไปถึง quest ชื่อเสียงใหม่ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาเช็คที่หน้าต่าง quest ได้เลยนะครับเพราะของรางวัลที่ได้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะตรงนี้ผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรนะครับที่เราสามารถเก็บเอาไว้เปิดกิจกรรม crossover ก็ได้รวมไปถึง costume ใหม่ๆด้วยนะครับกิจกรรมต่อมาครับอีเวนต์ฟักทองมหาปลัยซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยเอาจริงมันเป็นอีเวนต์ที่เคยผ่านมาแล้วนะแต่ว่าเอามาเปลี่ยนชื่ออีเวนต์แล้วก็มาทำการอัปเกรดใหม่นะครับตรงนี้เนี่ยก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะเพราะว่าของในร้านค้าบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น costume ฮาโลวีนนะครับโอ้โหดูกรอบน่ารักมากอ่ะน้องแมวอันนี้ผมแลกเลยแล้วกัน <laughs> ชอบมากนะครับแล้วก็จะมีเป็น crystal ดวงดาวด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถได้รับอีกรวมแล้วทั้งหมด10 เม็ดเลยนะก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะเอาจริงมันก็เล่นเป็นกิจกรรม PVP ที่แบบเล่นง่ายๆนะครับแต่ว่ามันจะมีการจำกัดตัวละครที่สามารถเอาไปใช้เล่นได้นะครับนี่ list รายชื่อตัวละครที่ใช้ได้ตอนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ตรงนี้เลยนะนอกจากนี้ครับหล่อปฐมกาลตัวต่อไปเนี่ยก็กำลังจะเปิดให้เราได้เล่นกันแล้วนะ นี่เลยนะครับเหลืออีกเพียงแค่ 12 วันหรือว่าไม่ถึง 2 อาทิตย์แล้วนะครับเพราะงั้นก็อย่าลืมเตรียมตัวด้วยสำหรับคนที่เป็นสายแข่งขันนะครับเท่านั้นยังไม่จบครับรอบนี้นะครับยังมีตัวละครได้รับการอัปเกรด buff เพิ่มเติมมาถึง 2 ตัวครับตัวแรกวอลก้าครับตอนนี้เนี่ยสามารถปลดพลังเพิ่มพูนได้แล้วนะความสามารถเพิ่มเติมของวอลก้านะครับ damage ท่าไม้ตายของวอลก้าจะเพิ่มขึ้นอีก 0.6% ตามแต่ละหน่วยความเร็วพลังโจมตีและความไวของเธออีกทั้งเมื่อใดก็ตามที่เธอใช้ท่าไม้ตายนะครับเธอจะได้รับโล่ป้องกันเสมือนว่าปราการภูตผีได้ทำงานโดยจะมีค่าโล่ป้องกันเท่ากับ 30% ของ HP วอลก้านะครับส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับที่ได้รับการ buff ก็จะเป็นตัวละครแสงมืดครับนั่นก็คือไดโอเนลนะ
我を呼ぶのは誰だ。
นี่เลยเพื่อนๆสำหรับตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ปั้นใช้งานจริงๆเนี่ยก็น่าจะมีไม่เยอะนะครับในส่วนของ buff เพิ่มเติมมานะครับเมื่อไดโอเนลใช้งานเลี้ยงน้ำทิพย์นะครับเขาจะดื่มน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ได้เร็วขึ้น 50% ขณะที่เอฟเฟกต์น้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ยังทำงานอยู่เขาก็จะได้รับโล่ป้องกันที่ดูดซับ damage 60% ของพลังชีวิตตัวเองนะครับแล้วก็เมื่อเขาสะสมสภาวะพิษถึงขีดสูงสุดการประหารของเขาจะเพิ่มขึ้นอีก 25 หน่วยครับสำหรับไดโอเนลนะครับใครที่
我を呼ぶのは誰だ。
ปั้นมาแล้วได้ลองอัปเกรดไปใช้งานกันแล้วเนี่ยเป็นยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะโอเคครับก็สำหรับคลิปอัปเดตล่าสุดเกม AFK Journey วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกม AFK Journey นะครับบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่ใช่เกม idle ธรรมดาเพื่อนๆแต่มันเป็นเกม OpenWorld RPG แบบเบาๆนะที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองสูงมากนะครับตัวไฟล์เกมเนี่ยมีขนาดเล็กแล้วก็มีคุณภาพสูงด้วยนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายชิลหรือว่าสายเปย์นะครับก็สามารถเล่นได้อย่างสนุกสนานแล้วก็เนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ยจากที่ผมเล่นมาตั้งแต่เกมเปิดนะบอกเลยว่ามันทำดีขึ้นเรื่อยๆเพื่อนๆสำหรับซีซั่นล่าสุดนี้นะครับผมยกให้เป็นเนื้อเรื่องที่ดีที่สุดที่เคยมีมาเลยนะของเกม AFK Journey นะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนกันหรือเปล่านะแต่จากที่ผมดูมาทุกซีซั่นเนี่ยผมอินกับซีซั่นนี้มากๆนะอ๋อใช่แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดระบบโซเชียลในโหมดบ้านไร่บูธถ่ายภาพระบบกิลด์และอื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆลองเข้าไปค้นหากันดูแล้วกันเพราะงั้นสุดท้ายครับสำหรับคนที่สนใจนะครับเกม AFK Journey นะครับซีซั่นหนามแห่งพักก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะหรือผู้เล่นเก่าอยากจะโหลดกลับมาเล่นกลับมาเตรียมตัวเพื่อต้อนรับกิจกรรม crossover เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับโดยลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดโหลดกันได้เลยนะแล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตล่าสุดนะครับจากทาง Official ก็สามารถกดติดตามบัญชีต่างๆด้านล่างนี้ได้เลยนะอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับคลิปสุ่มกาชานาสิกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าดวงของผมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
あなたが触れるすべて幸せであるように、今生きる喜びを忘れてしまわない。